เราเริ่ม รีวิวกันอีกทีนะว่ายุคประวัติศาสตร์เนี่ยเราแบ่งออกเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ กับยุคประวัติศาสตร์ นะซึ่งอันนี้เราแบ่งว่าถ้าคนเราเริ่มมีมนุษย์เราเริ่มมีตัวหนังสือเราเรียกว่าเป็นยุคประวัติศาสตร์นะ ส่วนยุคประวัติก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็แบ่งเป็นยุคหินกับยุคโลหะ นะซึ่งช่วงนั้นก็เนี่ยอยู่ในช่วง ห้าหมื่น ถึง ห้าพัน บี ซี พอเริ่มเริ่มมีตัวหนังสือเนี่ยก็อยู่ในช่วงยุคประมาณ สามพัน บี ซี นะเราก็จะแบ่งช่วงประวัติศาสตร์ออกเป็น ยุคโบราณยุคปัจจุยุคกลาง แล้วก็ยุคสมัยใหม่ นะแต่เพราะว่าพอถึงยุคสมัยใหม่แล้วเนี่ย มันยังไม่ถึงปัจจุบันมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นอีกเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นตอนหลังเขาก็เลยแบ่งไปเป็น สมัยปัจจุบันอีกอันหนึ่ง นะนั่นภาพรวมก็จะเป็นว่าเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ยุคประวัติศาสตร์ โดยยุคประวัติศาสตร์แบ่งเป็นโบราณยุคกลางสมัยใหม่แล้วก็ปัจจุบัน นะ คลิปที่แล้วเนี่ยพูดถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งก็จะแบ่งย่อยเป็นยุคหิน กับ ยุคโลหะ นะ ก่อนที่เราจะ พูดถึงยุคประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ในคลิปต่อไปเนี่ยขอขอสรุปยุคก่อนประวัติศาสตร์นิดนึง ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในสมัยยุคหินเนี่ยซึ่งแบ่งออกเป็น หินเก่าหินกลางหินใหม่นะ บางอันก็เริ่มตั้งแต่เป็นล้าน ปีจนถึง ห้าพัน บี ซี บางอันก็เริ่ม ห้าหมื่น ถึง ห้าพัน แต่คิดว่าน่าจะเป็น ห้าหมื่น เพราะว่าเราเริ่มตรงที่เรามีคนเกิดขึ้นคนในปัจจุบันก็คือมนุษย์ก็คือโฮโมเซเปียนไอ้ก่อนหน้านั้นเป็นเป็นลิงลิงคนคน เราก็ยังไม่นับนะเพราะฉะนั้นเรานับตอนที่ที่เริ่มมีโฮโมเซเปียนแล้วก็คือมีมนุษย์ในสายพันธุ์ปัจจุบันโฮโมเซเปียนเซเปียนเนี่ยนะ สมัยนั้นนะให้นึกภาพสังคมนะ สังคมในยุค หินเก่าเนี่ย มนุษย์เราเหมือนนายพราน นะล่าสัตว์เพื่อการดำรงชีพ นี่การล่าสัตว์สมัยก่อนก็ต้องใช้ใช้หินกระเทาะเพราะเราไม่มีอาวุธอะไรเลยแล้วก็เอาหินเนี่ยไปทำให้มันแตกให้มันแหลมคมนะวันนี้พอล่าสัตว์ได้ก็รู้จักใช้ไฟแล้วในยุคนี้ทำทำให้สุกได้ละ เพราะความที่เป็นอาชีพพรานเนี่ยล่าสัตว์ แล้วไปอาศัยอยู่ที่ไหนไปหลับนอนก็อยู่ในถ้ำอยู่กันเป็นครอบครัวพอล่าสัตว์ย่านหนึ่งหมดก็ต้องเล่ร่อน เพราะนั้นในยุคหินเก่าเนี่ยจะเป็นครอบครัวครอบครัวแล้วก็เล่ร่อนไปตามถ้ำต่างๆนะในยามพักผ่อนก็มีศิลปะ ก็คือวาดรูป นะวาดรูปก็จะไปวาดอะไรได้ก็วาดสัตว์ที่ตัวเองล่า อย่างเช่น มีภาพภาพวาดที่มีชื่อเสียงอยู่ที่สเปนที่ในถ้ำอัลทามิรา ก็เป็น ภาพกระทิงเรียงแถวเหมือนที่เมื่อวานเราวันก่อนเราให้ดูในคลิปไป แล้วก็ที่ลาสโคใน ฝรั่งเศสก็เหมือนกันเป็นสัตว์ นะยังไม่วาดรูปคนวาดรูปสัตว์เป็นสัตว์ที่ตัวเองล่านั่นแหละ พอถึงยุคกลางก็เริ่มเพาะปลูกเป็นละแต่ก็เพาะปลูกง่ายๆนิดๆหน่อยๆจับปลานิดๆหน่อยๆนะยังไม่ได้เป็นระบบอะไร นะ ปั้น หม้อดินเหนียวแต่ไม่ใช่เครื่องปั้นดินเผานะ นะพอสมัยยุคใหม่ ยุคหินใหม่ เริ่มทำกสิกรรมอันนี้เราถือว่าเป็นการปฏิวัติเศรษฐกิจครั้งแรกคือมีกสิกรรม กสิกรรมก็ประกอบด้วยการเพาะปลูกกับการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมเริ่มปลูกข้าวเพราะมีหลักฐานเลยว่า มีชุมชนชื่อเจอริโกอยู่ที่เมืองจาโม พบเลยว่ามีหลักฐานของการปลูกข้าวพบพบไม่ใช่ปลูกอย่างเดียวนะยังรู้จักรู้จักจัดเก็บด้วย สะสมเสบียงอาหารจัดเก็บให้เป็นระบบเก็บเอาไว้ในยามที่ไม่ได้ปลูกข้าวมีการชลประทานง่ายๆนะแค่ทำเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นฝายทดน้ำง่ายๆเริ่มมีแล้วเพราะเขาทำกสิกรรมใช่ไหม แล้วก็เริ่มรู้จักเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสุนัขเอาไว้ช่วย ล่าสัตว์แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะแล้วก็การล่าสัตว์ในยุคนี้เนี่ยเริ่มทำเครื่องมือ เครื่องมือในยุคนี้เนี่ยก็จะต่างกับยุคแรกคือยุคแรกเนี่ยจะเป็นหินกระเทาะก้อนใหญ่ๆนะตอนนี้ก็จะเป็นหินขัดเอามาขัดให้เรียบแล้วก็ทำรูปร่างให้เหมาะสมจะเป็นขวานก็ใส่ด้ามด้วย นะ แล้วยุคนี้ก็เริ่มเจริญขึ้นเริ่มแต่งตัวยุคแรกหินเก่าเนี่ยเป็น เป็นหนังสัตว์ใช่ไหมยุคนี้ก็ทอผ้าเริ่มใส่เสื้อผ้า นะ ดินดินที่ปั้นในยุคหินกลางก็เอามาเผาเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้น สามารถเอาเครื่องมือมาขุดต้นไม้ให้ทำเป็นเรือได้ แล้วยุคนี้ก็ออกมาจากถ้ำแล้วนะเริ่มมาสร้างบ้าน สร้างบ้านดินสร้างบ้านไม้ นะคนก็ความที่ปักหลักไม่เร่ร่อนแล้วเพราะว่าเรามีบ้านเราปลูกข้าวทำนาแล้ว เราก็อยู่กันเป็นหลักแหล่งก็ฟอร์มเป็นหมู่บ้านขึ้นมีผู้นำชุมชนละ นะส่วนอารยธรรม หลักในยุคนี้เนี่ยไม่ใช่แค่วาดภาพง่ายๆแล้วเริ่มทำหินก้อนใหญ่ๆเพราะว่ายุคนี้ทำกสิกรรมทำทำปลูกพืชเพราะนั้นก็มีความเชื่อว่าต้องมีอำนาจที่เหนือธรรมชาติถ้าเราบูชาอำนาจเหนือธรรมชาติบูชาพระเจ้าบูชาพระอาทิตย์ก็จะทำให้เราเพาะปลูกได้ดี นะก็จะมีหลักฐานที่โชว์อยู่ใน Stonehenge ก็คือเอาก้อนหินมาตั้งตั้งเรียงกันก้อนใหญ่ๆนะซึ่งก็ไม่รู้มาตั้งอยู่ได้ยังไงนะ อาจจะทำเป็นรูปโต๊ะเรียงกันเป็นแถวเลยอย่างที่คราวก่อนให้ดูรูปนะ พอต่อมาเข้าสู่ ยุคโลหะซึ่งช่วงแรกจะเป็นสำริดสำริดก็คือทองแดงเจอครั้งแรกเป็นทองแดงก่อนตอนหลังเขาพบว่าเอ๊ะเอามาหลอมรวมกับดีบุกแล้วมันแข็งขึ้น นั่นก็เรียกเป็นสำริดซึ่งจุดหลอมเหลวมันจุดหลอม จุดหลอมมันต่ำ พอยุคหลังเนี่ยก็สามารถเป็นเอาเหล็กมาหลอมได้ นั่นก็พวกนี้ทำยากขึ้นกว่าสำริดเพราะว่าจุด เดือดมัน อ่ามันสูงกว่า พอทำเป็นยุคเหล็กได้เนี่ยทีนี้ทำเครื่องมือสารพัดละ นะพอทำเครื่องมือปั๊บ ก็เกิดการสู้สู้กันได้ละ สร้างบ้านสร้างสร้างเป็นเมืองละ เกิดเป็นแทนที่จะเป็นหมู่บ้านก็สร้างเป็นเมือง นะแล้วเอาพวกเหล็กเอาโลหะเนี่ยมาทำเป็นเงินตรา มีการซื้อขายกันด้วยเงินตราละ พอเป็นเมืองก็หมายถึงว่าต้องมีชนชั้น มีกองทัพ มีผู้นำ มีชนชั้นกลาง แล้วก็มีทาส มันถึงจะเป็นเมืองใช่ไหมแล้วก็ต้องมีขนบธรรมเนียม มีศาสนา มีความเชื่อเพื่อผูกใจให้คนพวกนี้อยู่รวมกัน อันนี้คือยุคสรุปยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นอย่างนี้ พอต่อมาเราก็จะพูดถึงยุคประวัติศาสตร์ ยุคประวัติศาสตร์ อันแรกเลยเนี่ยเริ่มที่ประมาณ ยุคประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บี ซี ประมาณ ห้าพัน บี ซี นะ เรารู้อยู่แล้วว่าการพัฒนามันเกิดจาก ยุคหินแล้วก็มายุคโลหะ พวกนี้ก็ยังอาศัยการเพาะปลูก เพราะฉะนั้นอารยธรรมเนี่ยจะต้องเกิดอยู่แถวไหน ก็ต้องอยู่แถวอยู่สองที่ก็คือริมแม่น้ำกับริมชายฝั่ง แต่สิ่งที่เกิดพัฒนาก่อนก็คืออยู่ที่ริมแม่น้ำนะ แล้วก็แหล่งแรกแหล่งอารยธรรมแรกของโลกอยู่ที่แม่น้ำอะไร ไทกริส ยูเฟรติส ก็จะให้ดูรูปก่อนว่า แหล่งอารยธรรมนี้มันอยู่ตรงไหนของของโลก อันนี้เป็น แผนที่โลกละ เห็นประเทศไทยนะ ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ ตรงขึ้นไป พม่า อินเดีย แถวนี้เป็นเอเชียไหมเอเชียนี่รวมรัสเซียด้วย เอเชียใหญ่ไปเริ่ม เอเชียถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้ ถึงซาอุดิอาระเบีย ตรงนี้เป็นแอฟริกาแล้ว นะเอเชีย นี่เอเชียทั้งหมด นี่เอเชียทั้งหมดนี่ นะ ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ แล้วก็พุ่งพุ่งมามาหาเมโสโปเตเมีย หาแม่น้ำ ไทกริสยูเฟรติส เห็นแม่น้ำสองเส้นนี้ไหม ยูเฟรติส ไทกริส ยูเฟรติส นะ แม่น้ำสองเส้นนี้ เป็นแหล่งรวมอารยธรรมแรกของโลก ปัจจุบันนี้ก็คือประเทศอิรัก นะ แถวนี้ นะ ไทกริส ยูเฟรติส เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์มาก ที่พื้นผืนที่ดินที่อยู่ระหว่างแม่น้ำสองเส้นนี้ปลูกพืชผลอะไรก็ขึ้น อุดมสมบูรณ์ตลอด แต่ก็มีเรื่องของน้ำท่วมบ้างนะ ส่วนบริเวณอื่นก็จะอาจจะมีการแห้งแล้ง แต่ว่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์ที่สุด อันนี้ก็เป็นแผนที่ที่แสดง ภูมิศาสตร์นะ ถ้าถ้าเป็นสีอย่างนี้ก็เป็นเทือกเขา ใช่ไหม ถ้าเป็นสีเขียวก็เป็นที่ราบลุ่มใช่ไหม พื้นที่ตรงนี้เมโสโปเตเมียเริ่มต้น แม่น้ำ ไทกริสเส้นนี้ แล้วก็ยูเฟรติสคือประเทศอิรักอยู่แถวนี้ ตรงนี้เป็นที่ราบลุ่มที่อุดมสมบูรณ์ นะ แต่อาณาจักรหรืออารยธรรมเมโสโปเตเมียไม่ได้แคบอยู่แค่ตรงนี้หรอก จริงก็กินกว้าง กว้างมาถึงเอเชียไมเนอร์ เอเชียไมเนอร์คือติ่งนี้ ตั้งติ่งเลย เอเชียไมเนอร์ สมัยก่อนเราเรียกอนาโตเลีย เป็นทวีปเอเชียนะ เอเชียเราสิ้นสุดอย่างนี้ นี่เอเชียตรงนี้เป็นติ่งเห็นไหม เอเชียเนี่ยมีติ่งตรงนึง ยื่นออกไปนิดหนึ่งเป็นคาบสมุทร คาบสมุทรอนาโตเลีย ปัจจุบันคือประเทศตุรกี นะก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเมโสโปเตเมีย ด้วย นะ แล้วดูพื้นที่สิตรงนี้ในอิรักเนี่ยเป็นที่ราบลุ่มที่อุดมสมบูรณ์ ฉะนั้นคนยุคนั้นเนี่ยก็เริ่มการเพาะปลูกอยู่ที่ ราบลุ่มริมแม่น้ำ อยากจะให้ดูรวมอีกนิดนึงดูไกลขึ้นมาอีกนิดนึง อารยธรรมในยุคโบราณเนี่ยเมโสโปเตเมีย พอถัดมาก็จะเป็นอารยธรรมอียิปต์ กระเถิบไปนิดนึง อันนี้เป็นไซนาย ตรงนี้เป็นประเทศอียิปต์ นะ แล้วหลังจากนั้นอารยธรรมอยู่ที่ไหนไปไปบูมอยู่ที่กรีซ ตรงนี้เป็นกรีซ อาณาจักรกรีก เรามาเป็นอาณาจักรโรมัน เห็นไหมเห็นรองเท้าบูทอิตาลีไหม center อยู่ที่โรม อันนี้ center อยู่ที่เอเธน นะเพราะนั้นอารยธรรมเริ่มแรกของโลกวนเวียนอยู่เท่านี้ นะอยู่ไทกริสยูเฟรติส มาอียิปต์ มากรีมากรีซหรือมากรีก แล้วก็มา โรม นะ อันนี้ก็เป็นแผนที่สมัยโบราณนะ จะเห็นว่าอันนี้เป็นน้ำไทกริส อันนี้แม่น้ำยูเฟรติส นะยูเฟรติส อันนี้ไทกริส สามพื้นที่ตรงนี้ shape อย่างนี้ จนมาถึงที่ราบริมทะเล เมดิเตอร์เรเนียน เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ จะเห็นว่ารูปร่างมันคล้ายๆพระจันทร์เสี้ยว แถวนี้เขาเรียกดินแดนพระจันทร์เสี้ยว ภาษาอังกฤษเรียกว่า Fertile Crescent นะ Fertile ที่แปลว่าอุดมสมบูรณ์ Crescent ที่แปลว่าพระจันทร์เสี้ยวเห็นไหมรูปร่างพระจันทร์เสี้ยว
ไม่ครับ
ไอ้ตรงเมื่อกี้อัดหรือมันพูดนะเนี่ย งง